ให้เรียบร้อยเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เยอะนะคะยุงก็มา ยุงลายก็เยอะนะคะ ทำกับข้าวทานกัน หลานชายจะอาบน้ำเหรอครับ รีบอาบนะลูก ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ปลาร้าเราทำเองค่ะ <laughs> ปลาร้าเราทำเองนะคะเดี๋ยวจะผัดเยอะนะคะยุงก็มา ยุงลายก็เยอะนะคะ เมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ หนาว หนาวนะครับเร็วๆเข้า ให้เรียบร้อยเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทำกับข้าวทานกัน หลานชายจะอาบน้ำเหรอครับ รีบอาบนะลูก เมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอ ผัดเนาะ ผัดให้สุกค่ะเพราะว่าเรา ไม่นิยมทานของดิบเนาะ ต้องผัดก่อน <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆ อากาศฝน ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะฝน นะคะเราก็ เมนูเย็นนี้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะเยอะเมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ อาบน้ำเหรอ ฮะ เหรอครับ
เราเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยวอะไรเราจะอาบน้ำมืดแล้วเราก็อยู่บ้านกันฝนตกจะไปไหนได้อะลูก ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะฝน ฝนตกไปไม่ได้
เดี๋ยวสิ
หลานชายอยากจะเที่ยว <laughs> อยากจะ ทำกับข้าวทานกัน หลานชายจะอาบน้ำเหรอครับ รีบอาบนะลูก ฝนตกไปไม่ได้
เดี๋ยวสิ
หลานชายอยากจะเที่ยว อยากจะอันนี้เป็นอะไรคะเพื่อน <laughs> อันนี้สับปลาร้าไว้นะคะเดี๋ยวจะทำเป็นปลาร้าสับนะคะ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ฝนตกไปไม่ได้ หลานชายอยากจะเที่ยว <laughs> อยากจะตก เย็นเย็นค่ะเย็นนะคะทำกับข้าวไปด้วยเนาะ <laughs> ทำกับข้าวทานไปด้วยวันนี้ นะคะเราก็ เมนูเย็นนี้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะที่ชลบุรีเนาะ ช่วงนี้ตกตอนเย็นๆค่ะได้ยินเสียงฝนไหมคะเพื่อนๆเด็กก็ เมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะฝน ทำกับข้าวทานกัน หลานชายจะอาบน้ำเหรอครับ รีบอาบนะลูก ทำกับข้าวทานกัน หลานชายจะอาบน้ำเหรอครับ รีบอาบนะลูกอันนี้เป็นอะไรคะเพื่อน <laughs> อันนี้สับปลาร้าไว้นะคะเดี๋ยวจะทำเป็นปลาร้าสับนะคะ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอ ผัดเนาะ ผัดให้สุกค่ะเพราะว่าเรา ไม่นิยมทานของดิบเนาะ ต้องผัดก่อน <laughs> นะคะเราก็ เมนูเย็นนี้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะเดี๋ยวตก เย็นเย็นค่ะเย็นนะคะทำกับข้าวไปด้วยเนาะ <laughs> ทำกับข้าวทานไปด้วยวันนี้ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นชูชีปลาดุกนะคะ ชูชีปลาดุกหรือว่าราดพริกนั่นแหละค่ะผัดเผ็ดปลาดุกนะคะตก เย็นเย็นค่ะเย็นนะคะทำกับข้าวไปด้วยเนาะ <laughs> ทำกับข้าวทานไปด้วยวันนี้หนาว หนาวนะครับเร็วๆเข้า ฝนตกไปไม่ได้ หลานชายอยากจะเที่ยว <laughs> อยากจะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นชูชีปลาดุกนะคะ ชูชีปลาดุกหรือว่าราดพริกนั่นแหละค่ะผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ นะคะเราก็ เมนูเย็นนี้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะหนาว หนาวนะครับเร็วๆเข้า เมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ อาบน้ำเหรอ ฮะ เหรอครับ
อยากเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยวอะไรเราจะอาบน้ำมืดแล้วเราก็อยู่บ้านกันฝนตกจะไปไหนได้อะลูกที่ชลบุรีเนาะ ช่วงนี้ตกตอนเย็นๆค่ะได้ยินเสียงฝนไหมคะเพื่อนๆเด็กก็ ให้เรียบร้อยเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะฝนนะ คุณหลานไม่ยอมนอนคุณย่าก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> แล้วไง น้องติวเตอร์น้องติวเตอร์เตรียมตัวจะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ปลาร้าเราทำเองค่ะ <laughs> ปลาร้าเราทำเองนะคะเดี๋ยวจะผัดแก้วเดี๋ยวรอ ผัดเนาะ ผัดให้สุกค่ะเพราะว่าเรา ไม่นิยมทานของดิบเนาะ ต้องผัดก่อน ปลาดุกเดี๋ยวเราจะฉู่ฉี่ปลาดุกทานเนาะ แล้วอันนี้เป็นอะไรคะเพื่อน <laughs> อันนี้สับปลาร้าไว้นะคะเดี๋ยวจะทำเป็นปลาร้าสับนะคะ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วเยอะนะคะยุงก็มา ยุงลายก็เยอะนะคะ เป็นชอบทำกับข้าวตอนมื้อค่ำๆเนาะ อันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า เมนูของเราหนาว หนาวนะครับเร็วๆเข้า นะคะเราก็ เมนูเย็นนี้นะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะหนาว หนาวนะครับเร็วๆเข้า ปลาดุกเดี๋ยวเราจะฉู่ฉี่ปลาดุกทานเนาะ แล้วอาบน้ำเหรอ ฮะ เหรอครับ
อยากเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยวอะไรเราจะอาบน้ำมืดแล้วเราก็อยู่บ้านกันฝนตกจะไปไหนได้อะลูก อ่าตอนนี้เราก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆ อากาศฝน ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะฝน ฝนตกไปไม่ได้
อยากที่
หลานชายอยากจะเที่ยว <laughs> อยากจะ เมนูของเรา ติดมาติดกระทะไปแล้วนะคะ เที่ยวตัวแค่นี้รู้จักอยากเที่ยวแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆ อากาศฝนอาบน้ำเหรอ ฮะ นะครับ
อยากเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยวอะไรเราจะอาบน้ำมืดแล้วเราก็อยู่บ้านกัน ฝนตกจะไปไหนได้อะลูกเยอะนะคะ ยุงก็มา ยุงลายก็เยอะนะคะ ฝนตกค่ะ วันนี้ ตกตอนเย็นนะคะ ฝนอันนี้เป็นอะไรคะเพื่อน <laughs> อันนี้สับปลาร้าไว้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นปลาร้าสับนะคะ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ เราก็ เมนูเย็นนี้